ปรับ camber ตัวปรับ toe ของรถนะ อ่า อันนี้เป็นแบรนด์ เอส พี แอล เอส พี แอล เป็นของอเมริกานะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะ product พวกเนี้ย มันก็จะต่างกัน แบรนด์ถูกแบรนด์แพงแล้วกัน อันนี้คือแบรนด์แพง มันก็มีแบรนด์ถูกที่อย่างอย่างถูกกว่าลงลงมานะ Hard Race อะไรพวกเนี้ยที่ราคาหลักพัน แต่อันนี้คือ หลักหมื่น หรือแพงกว่านี้ก็มี มันก็คือแขนเหมือนปีกนกหลังนั่นแหละ ที่สามารถยืดปรับระยะได้ พอมันต้องการเบาใช่ไหมน็อตแม่งก็ใช้น็อตไทเทเนียมเว้ย แล้วก็ตาเหลือกก็จะเป็นตาเหลือกที่สามารถเบิกอะไรเปลี่ยนได้ ก็ตัวทำไมเขาถึงรัด cable tie ไว้ใช่ไหมเพราะว่ามันมีจอยตัวนี้มันดีไซน์มาสำหรับรถนั้นๆโดยเฉพาะ ถ้าหากว่ามันต้องการใส่รถที่มันมีเบ้าที่ถังเยอะ มันก็จะมี spacer เนี้ยให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง ตัวที่ขันล็อกเนี่ยจะใช้ตัวนี้ แล้วก็เอาแค่ อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆขันบีบ มันก็จะเลื่อนไม่ได้ อ่า ถ้าหากเราต้องการปรับมันขันโป๊ะอ่ะแล้วก็หมุน หมุนได้เลย ว่าอยากให้มันออกเท่าไหร่ ปรับระยะได้เท่าไหร่นี่คือข้อดีของพวกปีกนกซิ่งของแต่งทั้งหลาย คนชอบถามกันว่า แล้วเราใส่ของพวกนี้มันดีกว่าเดิมหรอ ไม่เป็นยาง มันแข็งไหม ถ้าพวกจอยพวกนี้มันเป็น rigid อะแล้วปีกพวกนี้ดีไซน์มาให้แขนมันทำงานได้ถูกทางอะสมมุติว่ามันเคลื่อนที่ขึ้นลงอย่างเงี้ยเนาะ มันไม่ควรที่จะให้ตัวตรงนี้ได้เว้ย มันไม่ควรที่จะยุบตรงนี้ได้เลย การที่มันยุบได้อะแปลว่ามันมีแรงที่กระทำผิดที่แล้ว สมมุติอันนี้คือจุดที่ rigidity แล้วกัน มีความนิ่ง อันนี้อันนี้คือให้ตัวได้ คือมันควรจะหมุนได้อิสระ แล้วถ้าหากว่ามันฝืดหรือตรงนี้นิ่ม มันจะทำให้แรงแทนที่มันเคลื่อนที่ขึ้นลงแล้วไปเข้ากับโช้คกับสปริงมันจะเข้ามาที่ตัวนี้แทน เพราะฉะนั้นการที่เราทุกอย่างมันเป็นจอยอย่างเงี้ย ข้อดีนะ จริงๆในมุมผมแม่งนิ่มกว่าของเดิมอีก มันจะรู้สึกความคม ความสะเทือนทุกอย่างมันจะน้อยลง เพราะว่ามันสามารถดีไซน์ให้ แรงเข้ามาที่โช้คได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าหากว่ามันเสียหายมันพังมันคลอนนิดนึงลั่นเลยกกกักกกกักกกกักอ่ามันก็สามารถเบิกจุดพวกนี้เฉพาะจุดได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องจะพังอ่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรอย่างงี้ อย่าง เอส พี แอล คือเป็นแบรนด์ที่เราเป็นตัวแทนเนาะ ก็เราสามารถสั่งได้ทุกอย่าง เราจะมีเก็บบ้างเฉพาะบางบางชิ้นแล้วกันนะ แต่ไม่ได้มีเยอะ เพราะมันราคาสูง ไม่ใช่ทุกคนที่จะเลือกเปลี่ยน ถ้าเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์ที่ถูกลงอย่าง Hard Race แล้วกัน Hard Race พอ Hard Race เราก็ใช้เยอะเนาะ แล้วก็แล้วเราก็ขายด้วย ไม่ใช่ว่า Hard Race ไม่ดี Hard Race ดี แต่ว่าอยู่ที่ราคา อย่าง Hard Race เนี่ยน้ำหนักจะมาก ถ้าเป็นชิ้นเดียวกันนะ Hard Race จะหนักกว่านี้เท่าประมาณเท่าหนึ่งคันนี้ลูกค้าสั่งใส่ Evo สิบ คือทั้งหน้าทั้งหลังเลยทั้ง Camber ทั้ง Toe ของเดิมจริงๆรถอ่ะก็ปรับได้อยู่แล้วนะ มันทำไมถึงต้องใส่ในเมื่อของเดิมปรับได้ อันนี้เพราะว่าจะมีคนถามแน่นอน ของเดิมเนี่ยมันปรับได้นิดเดียวยกตัวอย่างของเดิมจะใช้แบบนี้อันนี้คือน็อต eccentric เขาเรียกว่า eccentric bolt คือน็อตเยื้อง สังเกตปะมันจะมีติ่งตรงนี้ยืดออกมา มันจะหมุน พอมันหมุนเสร็จแล้ว มันก็มีระยะที่ไปสูงไปข้างไปต่ำ ซึ่ง length ที่มันปรับตรงนี้ความเยื้องแกนเนี่ยมันจะทำให้ระยะของแขนปีกขยับเข้าออกตามที่เราขันเลือกให้มันไปทางไหน ซึ่งระยะที่มันปรับได้มันแค่นี้เองมันไม่พอ ถ้าเราต้องการเปลี่ยน geometry กันเปลี่ยนท่ามันเยอะๆจริงๆ สุดท้ายต้องมาใส่พวกนี้ อีกคำถามหนึ่งที่คนชอบถามใส่แล้วช่วยกินยางไหมนู่นนั่น จริงๆผมจะบอกว่าคนส่วนมากอะใส่พวกเนี้ย แม่งไม่ได้ปรับให้ล้อตั้งเลยแต่ให้ไม่ไม่กินยางอะผมว่ารถเดิมอะสบายสุดความสูงเดิมไม่ต้องไปโหลดมันไอ้พวกที่ใส่พวกเนี้ยใส่เพราะต้องการให้มันแบะขึ้นแต่ให้มันให้มันตรงก็ได้แหละ แต่ว่ามันผมว่ามันไม่มีเหตุที่จะต้องไปทำทำใส่เออแต่ส่วนมากก็คือเราจะทำให้แบะเพิ่มขึ้นนิดนึงเพื่อให้เวลาเลี้ยวแล้วกินยางเต็มหน้าขึ้น สมมุติว่ารถบางคันแล้วกันถ้าคนนั้นเจ้าของรถชอบขับรถในสนาม มันมีน้องผมคนหนึ่งชอบขับรถในสนาม บี เอ็ม เอฟ ยี่สิบ มันไม่มี camber หน้ารถมัน บี เอ็ม พอวิ่งไปยางแม่งโดนกินหมดเร็วมาก แต่ว่ามันไม่ได้กินด้านในเว้ยไม่กินด้านนอก อันนี้คือยางรถยกตัวอย่าง อันนี้คือล้อโทรศัพท์ผมเป็นยางรถ อันนี้ด้านใน อันนี้ด้านนอก ปกติถ้าเราจะเห็นรถรถที่ล้อแบะใช่ป่ะ อย่างเงี้ยนะ มันจะกินฝั่งนี้ใช่ป่ะ แต่รถมันตั้งอย่างนี้ แล้วมันวิ่งใน track บ่อย แล้วเราเลี้ยวมันเลี้ยวซ้ายสมมติมันเลี้ยวทางนี้ มันไปกินฝั่งนี้เยอะ มันเลยต้องการที่จะลบเพิ่มขึ้น ให้เป็นประมาณนี้ แล้วพอรถมันเลี้ยวยางจะกินเต็มหน้า แต่ถ้าหากว่ามันไม่มี camber มันตรงอยู่แล้ว อย่างนี้ใช่ไหมเวลาที่รถมันเลี้ยวซ้ายปั๊บ ยางมันจะกินอย่างนี้ อ่า เพราะฉะนั้นคือด้วยความที่โพสเขาขับในสนามบ่อย เขาเลยอยากจะต้องการให้ยางมันเต็มหน้า อ่า พอยางมันเต็มหน้าปั๊บ grip ก็เพิ่มขึ้น ทุกอย่างความร้อนก็น้อยลง ยางก็ลื่นน้อยลง ทุกอย่างขับดีขึ้น ไอของพวกนี้มีไว้สำหรับคนที่ต้องการที่จะปรับเพื่อแก้ปัญหาช่วงล่าง ต้องการปรับให้ตรงกับความต้องการของตัวเอง ประมาณนี้ครับผมสำหรับ product ตัวนี้ อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้ Whiteline ลืมอันนี้ไปก่อนยศเก็บก่อน ชุดนี้คือของ Evo สิบ ทั้งคู่ Evo สิบ ก็เป็นรถรถซิ่งดีๆคันหนึ่งแล้วกัน ชุดนี้คือลูกหมาก low center ใส่กับปีกนกเดิมต่อกับปลาย rack เห็นไหมมีโลโก้ Whiteline ด้วย ข้อดีของมันคืออะไร รถเดิมอะตำแหน่งของบ่าน็อตตรงนี้เห็นปะบ่าน็อตตรงนี้มันจะเตี้ยกว่านี้ แล้วสมมุติว่ารถเรา มันเป็นรถโหลด สมมติผมคือตัวรถข้างนอกแขนเนี่ยผมเนี่ยคือล้อ ถ้ารถเขาดีไซน์ตอนแรกสมมติว่าปีกนกมันอยู่ท่านี้ มุมนี้นะเขาดีไซน์ไว้ พอรถมันโหลดปั๊บล้อมันสูงขึ้นถูกปะ มันจะแหงนขึ้น พอมันแหงนขึ้นเนี่ยมุมทุกอย่างมันจะไม่ตรงกับที่วิศวกรออกแบบมาจากโรงงาน คือ geometry รถมันเปลี่ยนนั่นแหละ อ่า ซึ่งตรงเนี้ยเราจะใช้คำว่า low center insert เลย low center คืออะไร low center มันเพี้ยนอ่ะ มันจะทำให้รถมัน roll เยอะขึ้นกว่าเดิม เอ้ยทำไมรถ ซี จี ต่ำลงแล้วโหลดเตี้ยลงทำไมถึง roll มากขึ้น เพราะว่ารถเนี่ยเวลามัน roll เนี่ยเวลาแกน roll คืออย่างนี้เนาะ มัน roll รอบแนวแกน roll axis คือเอา low center ของปีกนกหน้าวาดเส้นปะไปถึงปีกนกหลัง วาดเส้นระหว่าง low center หน้ากับ low center หลังวาดเส้นปะไปปั๊บรถจะ roll รอบแกนนี้เป็นสามมิติ สมมุติว่าถ้าหากว่าเราโดนเปลี่ยน low center ไปแล้ว ให้ low center มันอยู่ต่ำลงไปมากๆทะลุพื้นลงไปเยอะๆเลย มันจะส่งผลให้การ roll ของรถเนี่ยก็คือโมเมนต์ที่ทำระหว่างจุด centroid จุด ซี จี กับจุด low center ข้างล่าง ยิ่งมันห่างกันนี้เท่าไหร่มันยิ่ง roll เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้รถมัน roll น้อยลงเราก็ดึง low center ขึ้นมา หรือไม่ก็ลด ซี จี ลงไป ซึ่งการที่ใส่อุปกรณ์เนี้ยในรถโหลด low center ที่อยู่ต่ำมันจะโดนดึงขึ้นมาสูงขึ้น อาจจะประมาณสักประมาณเนี่ยสิบเซนยี่สิบเซนด้วยระยะจากรถนะ ซึ่งส่งผลให้รถมีความเป็นก้อนมากขึ้น รถ roll น้อยลงกับแค่โง่ๆแค่เนี้ยโดยมันจะมีทั้งสองตัวก็คืออันนี้คือยึดที่ตัวปีกนกเป็นลูกหมากที่ใช้แทนของเดิม ส่วนตัวเนี้ยยึดที่ปลาย rack ตัวนี้จะแก้เรื่อง bump steer bump steer คือ โอ้โห insert bump steer ตึงตึงตึง bump steer คือการเปลี่ยนแปลงของมุม toe เมื่อรถมีการยุบ ถ้าหากว่าล้อรถล้อรถผมมาอีกแล้วล้อรถนะล้อรถผมยุบขึ้นลง พอยุบขึ้นลงเสร็จแล้ว รถจะมีการเปลี่ยน toe คือมันจะหัน มันจะมีกราฟเป็นลักษณะรถเป็น character ของแต่ละคัน ซึ่งขึ้นกับการออกแบบจากโรงงาน การที่ใส่พวกนี้จะทำให้ค่าทุกอย่างเข้าใกล้ค่าเดิมจากโรงงาน รถจะมีความรู้สึกขับดีกว่ารถที่ geometry เพี้ยน ถ้าสมมติว่ารถแข่งแบบรถแข่งจ๋าจริงๆ full race อ่ะ ส่วนมากเขาจะสร้างคอม้าใหม่ สร้างปีกนกใหม่ ดีไซน์ geometry ใหม่เพื่อให้เหมาะกับการใช้งาน แต่เราอะเอา geometry จากรถบ้านที่เป็นรถถนนนะมาดัดแปลง ถ้าเราดัดแปลงเยอะมากๆ มันสู้รถบ้านไม่ได้ มันขับดีเท่ารถบ้านไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการแต่งรถผมจะแนะนำว่าแต่งรถอย่างฉลาดซื้อของให้ถูก ถ้าไม่รู้จริงๆปรึกษาผมได้ครับ ผมจะให้คำปรึกษาได้ว่ารถคันนี้ของลูกค้าต้องการใส่ต้องการอะไร จะได้ไม่ต้องเสียเงินผิดทางโดยใช่เหตุแค่นี้ครับ ถ้ามีอะไรก็ติดต่อ SHIFTUP GROUP ได้ครับยินดีให้คำปรึกษาจะเครื่องยนต์หรือเป็น project car รถแข่งได้หมดเหมือนกัน